นะโมขอ mage ด้วยเถอะนะ
นี่อยากเล่น mage
อยากเล่น mage ใน rank อุ้ยเกมรู้ใจเวอร์รักเฮดโอเคนะคะจูบูจูบูแล้วก็คลิปนี้นะคะฉันก็จะมาเล่นฟรอนต์ให้ดูว่ามันเลิศขนาดไหน
รัก แล้ว ฉัน
แล้วแกว่าแปลกตัวที่ฉันเล่นได้เล่นเก่งใน
ไหน ปะ
อาร์ วี อ่ะเกมนี้ฉันก็จะเล่นบูดมากโดยเฉพาะอีลอเรียวนะคะคืออ่อมมากอะแกฉันหยิบลอเรียวมาเล่นใน
เกม โดย คือ
rank เหมือนอีดาวฉานเกม
ตั้ง น่ะ
อาร์ วี ก็คือฉันแช่ไม่โดนเลยพอฉันมาเล่นฟรอสที่เป็นต้นฉบับของอีดาวฉานเกม
แต่
อาร์ วีคือแบบฉันแช่แม่นมากอะอย่างกับว่าฉันเคยเป็นหมอดูมาก่อน
คือ อะ ฉัน โอ้โห
แกแล้วพี่หลามหลุดแบนหายชอช้างตัวใหญ่แล้วไงไงฉลามมันต้องอยู่ในน้ำว่ายน้ำตรงไหนกูแช่น้ำตรงนั้นแหละคอยดูเราคือ Let it go
ชิ แล้ว แต่มัน ดู เล็ด นะคะ
ไม่กลัวหรอกพูดจริงจากใจใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ใจกรูนะหนึ่งตอนนี้เราเจอต้นฉบับแลนนะคะและนี่ก็ต่อยอยู่ได้ต่อยเก่งลูกอีช่างต่อยกูแช่โดนเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่โอ้ยผู้ชายผู้ชายตกอยู่ในอันตรายพวกนี้ต้องโดนตบสั่งสอน
พูด ใจ แล้ว ลูก เดี๋ยว โอ้ พูด พวก Let it go Let it go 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 go
นี่ไข่พวกมันบางอาจมาทำร้ายผู้ชายเราโรซ่าไม่ยอมนะคะ
มัน เรา
บอกก่อนแกฉันอยากได้อ่ะนี่ค่ะอีดอก
อุ้ย
มึงกูโป๊กลาดมาเขาด่าพ่อกูละมั้งออกมาสี่ฝั่งนู้นนะสู้ไม่สู้แหมถ้ามันหนีต้องเจอพลัง
ออก แม่ เดี๋ยว
Let it go
ไว้ผู้ชายโดนดึง
อีพวกนี้ปล่อยไว้ไม่ได้พอเราเผลอหน่อยมันก็ฉุดผู้ชายเราไปนี่ค่ะฝนเม็ดเอลเซ่แล้วหิวหิวมีคนหิวผู้ชายช่วยด้วยเอลเซ่
ละ นี่ ฮะ เอว
skill ไม่โดนเลยค่ะเอลเซ่เสียใจแกรกรักเพื่อนไงยังไงยังไงมาสิเรามีสามนะ
เล็ก มา อุ้ยเลิศ
เอลเซ่เป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมทุกคนต้องดูแลเอลเซ่นะคะฉลามนั้นชอบงับคนยอนกูโดนแดกงับกำลังไปช่วยหย่อนย้อนตาตัวเล็กน่ารักรอดไปได้นี่บางอาจมาทำร้ายหย่อนย้อนการมาเลยค่ะคุณพี่เรียวมาโอ้ยมันไม่ตายอีดอกโทษนะหย่อนย้อนแล้วล้างแค้นให้ไม่ได้มึงมาดักกูตรงนี้เลยเหรอกูถามจริงอยากจะกรี๊ดเป็นภาษาลาตินแหมเดินเข้าพุ่มมาไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยจริงๆแกฉันมีเรื่องจะบอก
แต่ กำ ไอ อี จัด ขอบ มึง อยาก มอง
skill หนึ่งของฟรอสสามารถเปิดพุ่มได้ไม่เห็นเลยค่ะเหมือนนางไม่รู้ตัวด้วยนะเดี๋ยวเราจังหวะความสวยแป๊บขอเช็คก่อนว่าอยู่หรือเปล่ายังอยู่ยังไม่ไปไหนเราจะไม่โป๊กแล้วนะคะเราจะแช่โดนไหมอีกเรื่องหนึ่งโดนด้วยเนี่ยนางรู้ตัวยังไม่รู้ตัวอีดอกมึงไม่รู้ตัวจริงๆหรอมันเริ่มแล้วไงรอบนี้มันเอาเพื่อนมาอีดอกทำร้ายเอลเซ่นะคะเอลเซ่เจ็บ
บอก น่ะ แล้ว ขอ ยัง เดี๋ยว แช่ อุ้ย ที ยัง คือมึง มัน รอบ อย่า นี่เนี่ยมึง
ว้ายนี่ค่ะอย่ามาเก่งกับเอลเซ่นะคะเข้ามาสิเข้ามาสิคะเข้ามาตี
เข้า
creep เลยแล้วเข้ามาจริงโอ้ยมันสับหัวเอลเซ่ด้วยเอลเซ่เจ็บพี่เรียวมาจัดการให้เอลเซ่ด้วยนะคะนี่ดอกกูโดนดึงมาดึงเอลเซ่ต้องโดน
เอ้ย อ๋อ คุณ นั่น งาน มัน Let it go
โอ้ยแล้วมันจะดูดสู้กูลืมไปกู
แล้ว
flick ทำไมเนี่ยไม่ใช่แกรกอาวีที่ดูดห้าตัวได้ flicker ฟรีเหรอโอ้ยเพื่อนแล้วฉัน
มัน เสีย
skill ไม่ถึงแป๊บนึงนะอิฟก่อนขอเดินอ้อมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นโหแล้วตีกันนัวมากแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะนางเอกมาละค่ะ
ขอ โอ้ อา นี่
Let it go โอ้ยมันดึงเอลซ่าเอลซ่าแจ็บตายนะตายนะดึงมาเองตายเองนะว้ายแล้วมาจากไหนกันเนี่ยอีดอกกูคิดจบพวกพี่ทำร้ายเอลเซ่ได้ลงคอถึงเพื่อนของเอลเซ่ด้วยเอลเซ่เสียใจเอลเซ่คนนี้มาแล้วค่ะไออีคนไหนบางอาจมาทำร้ายผู้ชายทีมฉันค่ะพลังของ
โอ เอา ไว้ เออ รวม เอล เอล อ่ะ นี่
Let it go
Let it go Let it go
นี่ค่ะร้องเพลงแล้วมีพลังคนหลงฝูงไงมิดกระจู้จงแข็งงงละสิสู้ไปสู้มามิดจู้แข็งคือ
มี สี่ ก็
late game เอลเซ่ไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วหน้าที่ส่วนใหญ่หย่อนย้อนจะทำมีหน้าที่แค่ร้องเพลง
และ ทำ
Let it go ออยแล้วอย่ามาทำร้ายหย่อนย้อนฉันนะหย่อนย้อนเกือบขีดอีดอก
นะ
late game คือหย่อนย้อนทำเองหมดเอลเซ่อย่างฉันคือตกงานไปเลยแล้วก็ตาแรกก็ชนะไปนะคะเป็น
เฮ
feel แบบ Let it go ความสวยแรกก็ได้ดาวแล้วเลิศถ้างั้นก็ไปดูตาที่สองกันเลยจ้าแตงโมแตงโมแตงโม
ตาย เกิน
แตงโมลูกโตๆหวานๆ Skibidi เรียกว่าแตงโม Skibidi dum dum yes yes โอ้ยขอบคุณนะคะ
ส สกิ
ทุกคนที่มารับชมหนู นี่ห่าวนะคะฉันชื่อว่าจินตะหลิว
ฉัน
ฉันเป็นไอดอลจากประเทศห้องขัง
รัก
ดิฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อย่าไม่เตะคนนั้นใส่เตะเตะคือ
ก็อะไรประมาณนั้นนะคะ และตอนนี้เราก็เจอกับป้าแก่หัวล้านเอเซนกานะคะจะมาจกเม็ดของไอดอลพวกนี้มันโรคจิตต้องโดนไอดอลอย่างฉันลงโทษนี่แน่พลังของ
และ ปัก มัน อี ต้อง นี่ สกิบิดีบีดอม yes yes สกิบิดีบี
แล้วกูจำไม่ได้แล้วว่าร้องไงเป็นไรค่ะ
ดี แต่ไม่
น้ำเสียงยังสวยอยู่นี่ไม่กลับไงแล้วฉันแช่โดนด้วย
ไอ้ อ้าว ก็
ตายไปเลยค่ะ
やめてください I'm so sorry
ไอดอลอย่างฉันแค่ป้องกันตัว ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนะคะขอโทษด้วยไอดอลมา
ไม่ ค่ะ ไอ
on tour แล้วค่ะห่าวนะคะไม่เตโคนาไซเตเตคือนะคะไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเป็นไงร้องเพราะเกิน
นี่ ยา ไก่ เป็น เพราะอะไรถึงร้อง
สวัสดีค่ะคุณป้าแก่หัวร้านอย่ามาโยนลูกบอลใส่ไอดอลเสียไอดอลแสบในเมื่อเราคุยกันดีๆไม่ได้
อุ้ย
เราว่าเราต้องตบกันแล้วแหละมาสิเข้ามาเลยอีเป็นไงป้าแก่หัวร้านน่ะเหรอจะมาสู้ไอดอลอย่างฉัน
มา
เราน่ะ มันคนละสันกัน
กวัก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 
เสียงขำอุบาทมากอีดอกโอ้ยคุณพี่อับดุลหนูแซ่บเพื่อนค่ะช่วยไอดอลด้วยไอดอลแซ่บหัวมันค่ะเพื่อนหยุมหัวมันไอ้ป้าแก่หัวร้านมันจ้องฆ่าฉันอ่ะนั่นกูว่าแล้วอีนี่ต้องโดนตบโอ้ยเลยป้าแก่หัวร้านมันปาตีใส่ฉันอีกละไม่ชอบฉันเหรอก็ไปกินขี้แล้วเล่นกลางอะไรเนี่ยกูถามจริงทราบว่ามารอดูคอนเสิร์ตฉันเหรอจ๊ะแช่โดนด้วยเราทำการเปิดวงคอนเสิร์ตไปกลางดงไฟเลยค่ะ
โอ้ แบบ หยุบ เล่ ไง ไม่ ไปแล้ว เรา แตงโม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 ลูกโตๆกันว่า
เพื่อนออกมารอดปะน่ะที่เพื่อนเข้าอย่างนี้มันเซลมากเลยนะนั่นเพื่อนกูขีดไปละนะกูเป็นลายต่อไปเหรอค่ะไม่ต้องมายิงกูเอนันดอวายขีดทีดอเหลือแทงมันตัวเดียวแล้วเพื่อนจัดการมันค่ะ
อัน นะ เดี๋ยว นี่ โอ้ เพื่อจะไปไหนล่ะคะเต็ง
ติงหนีไอดอลอย่างนี้ไอดอลเสียใจนะคะไอดอลจะร้องไห้แล้วงื้องื้อแล้วมากลางทำไมบ่อยๆนะกูถามจริงไอดอลเจ็บจะทำอะไรไอดอลนะคะหลามไปงับเม็ดมันค่ะนี่ค่ะมึงโดนพี่หลามกูแน่เออนั่นแหละพี่หลามเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละอลโลเขาปกป้องจินตาหลิว
คะ โอ๊ย คะ นี่ เออ ที่
เพราะว่าจินตาหลิวนั้นสวย สวยเกินคำบรรยายเพราะบรรยายไม่ถูกว่าสวยแบบใด
เรา
อีปามึงออกไปค่ะอีพวกนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เลยทำลาย
วะ
carry เราเราล้างแค้นนี่เองนี่แน่ใช่สามสวยมาก
เรา อุ้ย สกิบิดีบีดัม yes yes สกิบิดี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 
นี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ที่รับชมคอนเสิร์ตเราจนขอบคุณนะคะ
จบ แล้ว
แล้วก็ชนะนะคะอัวเล่นสองตาชนะสองตาเลยแกลดเกินเป็น feel ความสวยไงเออจริงแล้วที่เราชนะได้อะเพราะว่าฉันสวยนะ
และ มัน จริง ก็
ฝ่ายตรงข้ามเขาเลยยอมอ่อนให้ให้เราชนะแบบสบายใจ
ให้
และนี่คือเซต item ที่เราเอาไปเล่นนะคะ ทุกคนเราจะเน้นไปทางลด
เรา
cooldown กับฟื้นฟู mana นะที่จะได้เคลียร์
เพื่อ
creep เร็วๆก็ยืนเลนยาวๆหาเงินให้โอเคอะแก
แล้วก็ เพื่อเพราะว่า
ถ้าแกเงินตามสักนิดหนึ่งใช่ประมาณสองร้อยบาทอะไรเงี้ยแกจะสู้ฝ่ายตรงข้ามคือยากมาก
ปะ แก
พูดจริง ๆ จากใจ ก็บอกได้เลยว่าการเล่นเกมนี้แบ่งปันเงินกันนะคะ
ต้อง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นบอกได้คำเดียวว่าบูแล้วฉันก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่
ค่ะ น่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับไอดอลคนนี้สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ไอ นะ นี้